นี่ต้องขัดที่เหล็กอ่ะ
สายชุดพิเศษ ใส่ไว้แล้วนะอ่าอย่างเงี้ยทำเหมือนเดิมขาชิดแขนเข้าเหมือนเดิม ขาชิด เมื่อกี้ผมกดลงไม่แรงไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่นะ ทีนี้ใส่เข็มขัดไปแล้วนะ ผมจะกดเต็มที่เลย นะ เต็มที่เลยนะ นะสังเกตดูนะให้สังเกตดูตัวเองด้วยนะ นะครับตัวนี้เป็นสาธิตพลังแม่เหล็กตอนนี้นะครับใส่เข็มขัดไปแล้วนะลุงชื่ออะไรครับ
พันพันพัน
ลุงพันธ์ว่าจะมีปฏิกิริยาอะไรครับเดี๋ยวรอชมนะครับ เอาลุงจะกดแรงๆเลยนะ
อ่า
หนึ่งสอง
อืม
เอาอีกทีนะ
อ่าไม่นั่นเลยนะเนี่ย
อันนี้ใส่เข็มขัดแล้วนะครับใส่เข็มขัดพลังแม่เหล็กแล้วครับตรงนี้นะครับ เอาอีกทีนึงนะลุงนะหนึ่งสอง
ครับ
ยังไม่พอครับเอาใส่อีกเอาเอานี่ใส่อีกทีนึง
เออ
ผมจะขึ้นกับลุงทั้งตัวเลย หนึ่งเอาใส่แน่นๆหนึ่งสองเฮ้ย ปึ๊บ เป็นไง อ้าวงั้นเอาคอรอคอรอปึ๊บทีนี้ถอดเข็มขัดออกก่อน ปึ๊บ ทำท่าเหมือนเดิมให้ลุงสังเกตว่าที่ใส่กับไม่ใส่ นะ
อ๋อ
อันนี้ไม่ใส่แล้วนะ
อ่า
กดลงไม่แรงมากหรอก
เออแปลกว่ะ
อ่ามาดูตรงนี้ตัวนี้นะครับ
เออ เออ
ตัวนี้นะครับมันจะเป็นเข็มขัดแม่เหล็กครับ
อืม
กลมๆตรงนี้นะครับ พันห้าร้อยเกา อันนี้เปรียบเสมือน
อืม
มันจะช่วยให้เลือดลมเดินเดินสะดวก พวกปวดเข่าปวดหลังเนี่ย
เออ
นี่มันทำให้เลือดเราเรียงตัวได้ง่ายนะ ทำต่อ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 จะละนี่นี่ ที่ไปไงมันก็อยู่กลับมาเหมือนเดิม ที่สำคัญอยู่ตรงนี้
เป็นแม่เหล็ก
พันห้าร้อยเกาและอย่างตัวนี้นะซื้อครั้งเดียวใช้ได้ตลอดสองร้อยปีพอไหมสองร้อยปี ครับนี่คือเข็มขัดพลังแม่เหล็ก นะสุดยอดอ่าแล้วอีกทีหนึ่งกำไว้ กำอีกทีหนึ่งมันมีสาธิตหลายอย่างกำแน่นเลย กำเข้าไปยืนตรงก่อนเมื่อกี้เนี่ย ยืนตรงเมื่อกี้ยืนยืนเลยขาชิดเข้าไปอ่า เห็นไหม ผมก็ เข็มขัดแม่เหล็กเนี่ย
อ่า
ปึ๊กเลยนะเออ อ่ะถ้าเราไม่ใส่ อันนี้คือการช่วยช่วยงานตรงนี้ไม่ไม่ใส่ไหม เนี่ยนะ ไม่ไม่ต้องดึงแรง
ขาโยกแล้วขาขึ้น
นะมันรู้สึกว่าเป็นอย่างนี้ นะ
อ่า
สนใจอะไรตัวนี้ยังไม่ต้องนะถ้าตัดสินใจคือตรงนี้ ราคาเปรียบเทียบคุณภาพแล้วไม่แพง นะ สองพันขึ้น สามพัน สี่พัน มีหลายราคา
อ๋อ
บอกราคาเลยก็ได้
ได้
แต่มันก็คุ้มจากที่เราไว้นั่นนะมีอะไรก็ปรึกษาเจ๊ครับโอเคนะครับ
ครับครับ
เข็มขัดพลังไม่เก็บสุดยอด
พลังแม่เหล็กเดี๋ยวผมจ้างสองทาง
ฮะ